ครับผมรีวิวโซนิกหนึ่งร้อยห้าสิบซีซีนะครับ อันนี้เอกสารครบโอนรถปั้นใหม่ทั้งคันนะครับ รถเอี่ยมๆเลยครับอะไหล่เบิกให้ใหม่เกือบทั้งคันนะครับ ดูสภาพรถนะครับ ทั้งคันก็ว่าได้ครับ ครับประกับโดมิโนนะครับ สวิตช์ off run ทำให้เป็น safety นะครับ ดับเครื่องฉุกเฉินนะครับ ฝั่งซ้ายเป็นสวิตช์แต่งนะครับ ไล่ให้ติดใช้งานได้ทุกระบบไฟเลี้ยวแต่ไฟพาร์ทนะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเปิดปิดไฟนะครับ ไฟต่ำไฟสูง ท่อสูบ ที เอ็ม ดี นะครับ ล้อโยโกโบเบิกให้ใหม่นะครับ แล้วก็ขึ้นซี่ล้วนให้ใหม่นะครับ ดุมเป็นดุมเจาะสล็อตนะครับ โช้คหลังในตอน นะครับฝาเครื่องทำสี สอง เค เครื่องเซ็ตเนี่ยเป็นลูก หกหก นะครับได้คาบูเอ็นโปรนะครับ หม้อน้ำเบิกใหม่นะครับ แกนโช้คเป็นแกนสีไทเทนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มสีพอร์ตนะครับ สวยๆแจ่มๆนะครับ รถ เบาะเป็นเบาะคาร์บอนนะครับอันนี้ เอกสารครบโอนถือเล่มเดียวนะครับ ป้ายมีนะครับ เอานะครับ นี่นะครับ สภาพสวยมากนะครับ เอี่ยมๆฟังเสียงเลยครับ เปิดสวิตช์ off run ปึ๊บ สตาร์ท สตาร์ทง่ายนะครับ ชึ่งเดียวติดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเย็นจอดนานนะครับ เพราะว่าไล่ชิมวาล์วให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ท่อสูบลั่นๆครับบิดติดมือครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี นะครับ สว่างไสว ไฟต่ำไฟสูง ไฟเลี้ยว แต่ดังนะครับ ใช้งานได้ทุกๆระบบเช่นเคย นะครับ โอ้ใครได้ไปนี่ไม่ต้องทำอะไรครับ หล่อๆครับ รับประกัน หล่อสวยจบ ในคันนี้คันเดียว โอเค สภาพรถประมาณนี้นะครับ หล่อๆสวยๆครับ จบทุกๆระบบในคันนี้คันเดียวครับ ถือเล่มเดียวด้วยนะครับ อะไหล่เบิกใหม่ทั้งคัน ไม่สวยก็ให้มันรู้ไป โอเค